ทำอะไรของเธอเนี่ยยีปากเบล เน่ มาถ่ายคลิปกับฉันทำไม ฮะ ฉันจะเอาหมดแกออกจากกล้องฉ
ปากัเจ้เรียกปากเจ้
น นี่มันปากฉันอย่าอยู่กับปากฉัน
เด้อปากเด้อ
โอเค ไหม
ปันเหรอ ดูมันเหรอ
ปากคุณนี่นะ สำหรับฟันกันทั้งคืน ฉันอยากรู้จริงๆ
ไม่ใช่ด้วย
เป็นอะไรกันเนี่ยพวกบ้า
ไม่พูดตามอ่ะเราอย่าไปไหนอย่าไปไหน
นั่นคือลงคลิปลงคลิป
โอเค เดินตาโดนเป็นไรอ่ะ
พอเหอะ เอฟเฟกต์นี้มันน่ารังเกียจ ใครไม่ขำชนะ
เรามองเรามองด้วยดิ ต้องปิดตาเต้นทำไมอ่ะ อืม อืม
เฮ้ย เอาเจ๊วง
เล่นเกมห้ามขำกัน
เออนี่มันช่องนอนนะ เราจะบอกห้องจี
ทำไมได้ใช่ไหมอ่ะ เจเป็นสอนจีน เฮ้ยสวยนะ อ้าวนี่มันหน้าตาโนนี่หน้าจีนี่
หืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย ห้ามห้ามขยับปาก ขยับในนิดนึง หนูไม่ได้ดูขาวขึ้นนะ อุ้ย
อืม อืม เธอก็เย่ปากทำไม น่าจะดูไฮโซขึ้น เอาไปได้ยีไฮโซบ้า
อื ม
กิบพึกถุยน้ำลายใส่หน้าฉัน
อ้าวคุณก็เพิ่งฉี่ที่รอฉัน
ฉันยังเลยฉันยังไม่ได้ทำเลยพี่หนูอะเขายอมเล่นเขายังไม่ได้ทำอะไรเลย พี่หนูอะเขาไม่เคยถุยน้ำลายใส่หน้าหนู
อุ้ยนั่น จบเสื้อผ้าใครเหรอ จริงนังเริ่มนะคะ
Trick or treat
ทิกโอที ทิกโอที ติโอดิ
Trick or treat.
ทีโอที ทิกโอที